ดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ ปู่ก็เอาน้ำนะคะ มาให้ป้าอรนะคะ น้ำนี่คือป้าอรนะคะ เป็นคนกรอกแล้วก็ยกใส่
อืม
รถนะคะ จะเอามาไว้ใช้นะคะ
เอามามา
ทำกินเนาะ
เอาละ ถูดออกมา
เอาไว้ใช้ ที่นาป้าอรก็ขาดน้ำค่ะ ขาดน้ำ เดี๋ยวขออนุญาตป้าอรไปยกก่อนนะคะ
น้ำแข็งแบบบ่มี พอไปบ้านอันนั้นแล้วค่อยเจ๊ก็ได้ห่านย่าง
เออบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าจะบอกให้เจ้าเอาน้ำในตู้เย็นนี่เห็นอยู่สามถุงอยู่ เดี๋ยวจังแลนมอเตอร์ไซค์ไปซื้อก็ได้ อยู่ร้านค้า บ้านหมู่บ้านใกล้ๆนี่ เอาจับกล้อง พี่พี่จับทั้งพี่
มามาปากกูสิจับเองอืมไปดี
ถ่ายเอาคอยยก
เอาเทโลดเทใส่กวบไว้หั่น ตั้งบนลุงพลัง
มาเศร้านี่ไปอัน ไปเบิ้งน้ำสาอันลุงคำนะแม่น้ำแล้วหลายตัวละเต็มสระอยู่ ไปตักมาถังหนึ่ง เอามาไว้แต่ใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำขาดแคลน ป้าออนก็เลยต้องกรอกใส่ถังอันนี้ก็เลยมายกใส่อีกถัง ถังดำจะทางในคุณ ให้ถ้าใส่ ประมาณห้าถังโพเต็ม ประมาณห้าถังอันนี้แหละเต็มกับเต็มอันนั้นเต็มถังดำข่อย มาแม่เบะถือกล่องมาพี่ ถือว่าที่ยายมาเบิ่งพี่ขอเทใส่ที
โอ้ย สระน้ำซื้อเขาเจ้าก็สิเบิ่งอยู่บ่
ระวังลมเด้อ
บ่ซื้อกิลอนตัวนี้สำบาย
มาเด้ อันอีกอีกประมาณสองสองกระติกอันนี้ยังเต็มถัง มาไว้ถ้าใส่มาไว้ถ้า ล้างไม้ล้างมือไว้ถ้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินน้ำ เป็นน้ำนั่นเด้อค่ะเด้อน้ำน้ำออกจากสายยาง กอกมาตั้งแต่เฮือนภูพองยาผ้า ป้าออนเตรียมเรียบร้อย
เอาอันนั้นมาให้กูเด้อเอ้า ไปถ่ายสิไป เอาทองแยงมาให้เด้อ
อันนี้ก็เป็นน้ำกิน เดี๋ยวจะไปหาน้ำแข็งมาใส่พ่อแม่พี่น้อง
อืมก็ไปถ่ายเล่าเล่าแลนรถออกไปพุ่นไว้ไว้แน่ก้อยก้อยหลาย
<laughs> โอ้นี่นะคะ ปู่พองก็จะกลับแล้ว อืมแม่ยายผ้าเราแห้งกัน แห้งห้อนแห้งเมื่อยอยู่ คุณนะ ไปแล้วนะคะ ปู่ผ่องกลับแล้ว ค่อยๆไปเด้อพ่อใหญ่เอ้ย เอ้า มาผ่านมา <laughs>
ไม่
มาผ่านมานั่งเฮียดตอกอีกบัดนี้ไม่ใช่นี่
ดำบ่ล่ะ
บ่ กินแล้วบ่เข้า
โอ้ยไม่ต้องห่วง
บ่โอ้
ทำไปจังหันนั่นต้องห่วงดอก
อืม อืม นี่นะคะก็ เรียบร้อยนะคะน้ำสามกระติกที่ป้าออนยกออกมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เป็นน้ำเอามาจากบ้านนะคะ
บ่ ที่ร่อนนั่นกระปุกเงินดำนะสีเขียวนะตะกี้นะ นี่อันแนวหิวมันเฮาก็หิวมาถอกใส่ แล้วก็หาบเอาก็ได้มันบ่เปื้อน โหดหักวันใด ไม่ยังใส่เปื้อนแนวนำบัดเนาะ
จักแม่นยังเป็นแม่นยังพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะคะ
อืม
สัมภาระป้าออน อืม เจ้าของป้าออนเจ้าของยาผ้าค่ะผสมผสานกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนก็สิเตรียมลงไปเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะทุกท่านนะคะ
อายเทละหาหกเจ็ดอัน แล้วเลยมาส่งแล้ว
ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ
ยืมบ่ ยืมมัน กระปุกหัน
เออ
บ่หาจะหายดอกจับสายยาง
เมื่อ เมื่อรุ่นข่อยก็สิเอากระติกอันเพิ่นบอกอยู่อีโพบอยข่อยไปยืมของอัน
จังซั่นละ
น้องมัดมาอันให้ใส่โยซั่นข่อยเลยว่าเอาเอาล่องไปซะก่อน
จับดอกแล้วก็เอาไปคืนให้เพิ่น
ข่อยเลยว่าเอาล่องไปจักสามกระติกซะก่อนพอว่ะเพื่อมันเต็มว่ะข่อยว่าเออ
ก็บ่ฟัง มันก็เลย มันเหลือใส่เหลืออย่าง
ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะป้าออนก็ เตรียมลงเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ